สำหรับทางบสย.ค่ะมีการเปิดเผยผลการดำเนินงานในปี 2563 แล้วก็ตั้งเป้านะคะว่าปีหน้าจะสามารถค้ำประกันสินเชื่อธุรกิจได้ประมาณ 100,000 ล้านบาทด้วยกัน โดยทางดร.รักษ์นะคะวรกิจโภคาธรกรรมการและผู้จัดการทั่วไปของบสย.เปิดเผยผลการดำเนินงานในปี 2563 บอกว่ามียอดค้ำประกันสินเชื่อเพิ่มแล้วก็สามารถช่วยผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมรายใหม่ได้จำนวน 130,000 รายเป็นการสร้างปรากฏการณ์การช่วยผู้ประกอบการ SME ครั้งสำคัญในรอบ 29 ปี ซึ่งถ้าดูจากผลการดำเนินงานปี 2563 นะคะยอดการอนุมัติการค้ำประกันสินเชื่อเพิ่มขึ้นถึง 122% ช่วยผู้ประกอบการ SME รายใหม่เข้าถึงสินเชื่อเพิ่มขึ้นถึง 167% และก็มีการอนุมัติหนังสือค้ำประกันสินเชื่อเพิ่มขึ้น 174% ซึ่งปีหน้าก็ตั้งเป้านะคะว่าจะค้ำประกันสินเชื่อจำนวน 100,000 ล้านบาทด้วยกัน นอกจากนั้นก็ยังเตรียมความพร้อมดำเนินงานรองรับการอนุมัติโครงการค้ำประกันสินเชื่อจำนวน 2 โครงการก็คือโครงการค้ำประกันสินเชื่อ PGS 9 วงเงิน 150,000 ล้านบาท แล้วก็อีกหนึ่งโครงการก็คือโครงการค้ำประกันสินเชื่อไมโครโฟนะคะวงเงิน 25,000 ล้านบาทด้วยกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยละค่ะ และหากผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสดนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะที่ Facebook TNN Live หรือจะติดตามผ่านช่องทางอื่นๆได้อีกเพียบเลย สะดวกมากๆนะคะ เพียงแค่กดลิงก์ที่ใต้วิดีโอด้านล่างนี้เลยค่ะ